ครับแคว้นล้านนาโบราณนะมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่ สุโขทัยเนี่ยครับไปจนถึงปู๊นนะครับสิบสองปนาเมืองจีนปุ้นนะมาอ่ามีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่น ไตยวนไตลัวไตลื้อไตเขินไตยองนะครับอ่า อันเปิ้นเขียน ภาษาเขียนนะครับเปิ้นใช้ภาษาเขียนเดียวกันนะครับอืมก็คือภาษาล้านนานั่นแหละครับอ่า แต่สำเนียงกะกำอู้มันก็อาจจะผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับแต่ฟังกันรู้เรื่องนะครับก็อย่างว่านะครับ อันภาษาล้านนานั่นนะเปิ้นก็ถ่ายทอดอ่าของเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ตามเผ่าของเปิ้นนั่นนะครับอ่าก็มาบัดเดี๋ยวนี้มาหลายเจ้นนะครับ เก้าเจ้นสิบเจ้นสาวเจ้นเข้าไปแล้วนะมันก็บ่ฮู้มันเจ้นใดเป็นเจ้นใดแล้วนะครับเห็นไหมอ่ามาถึงบัดเดี๋ยวนี้มันปลายๆแล้วมันโหกันหมดแล้วครับอ่าบ่ฮู้เป็นเผ่าพันธุ์ใดเป็นเผ่าพันธุ์ใดภายแล้วอ่า อันภาษาล้านนานะบางคำมันก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็เขียนเหมือนกันนะครับบางคำมันเอ๊ะมันเขียนบ่เหมือนกันนะมันก็ เขาก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับท่าน อืม ก็ว่ากันไปตามหลักภาษาล้านนานะครับอ่าหรือนะครับหรือที่กำโบราณที่เขียนไว้มาเป็นไอ ตัวอย่างเปี้ยไว้นะครับมาก็เอามาอ้างอิงกันได้นะครับมา ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์คำว่าขวักนะครับขวักนะครับ ขวักนี่มันก็เหมือนกับว่าไอ้เอามือจกนั่นแหละจกควักมันก็อันเดียวกันนั่นนะครับจกก็ควักนะจกเข้าไปนั่นแล้วก็ควักออกมาเนี่ยก็หมายก็วักนั่นนะก็วักเอาออกมานะอ่า เอามือเนี่ยวักวักเอาอย่างไรมันเป็นอย่างมาควักนี่มันอาจจะ อ่าของเหนียวเหนียวหน่อยนะครับเอามือควักออกมาควักเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยอย่างเงี้ยนะมันควักนะควักอืม มันควักก็ควักนะครับมาจะควักกับควักมันอันเดียวกันนะครับมาถ้าควักมันจะต้องใช้ตัวข้านะข้าข้าหางยาวนะครับมา อันควักมันเสียงจัตวามันจะต้องใช้ตัวข้านะครับแม่มาควักกับควักมันก็โก้กันนะครับมาจะควักจะควักมันอันเดียวกันนะครับมา ควักนะครับเขาเขาจะเขียนว่ากำว่าควักนะครับควักอืมควักนะครับมา อ่าควัก เราจะต้องใช้ไม้อ่า ไม้กัวก็ไม่กัวนะครับมา เอาไม้กัวก็ไม่กัวนะครับมาเอาเอาไม้กัวก่อนนะครับมาไม้กัว อ่านี่ไหมอ่าไม้กัวนะอ่าไม้กัวนะครับไม้กัว ไม้กัวไม้กัวนี่มันก็คืออัน อ่าเปิ้นเติมไม้กะอยู่ตรงหลังนี่ก็กลายเป็นไม้กัวเห็นไหมอ่า ไม้กัวก็ไม่กัวเห็นไหมไม้กัวก็ไม่กัวนะเราจะใช้ไม้กัวก่อนนะครับอ่า อัน ควักนะครับไม้กัวนะครับเราใส่ไม้กัวเข้าไปนะครับ ไม้กัวนี่มันก็อ่านว่าอ่า อ่านอ่านอ่านว่าขัวนะครับอ่านว่าขัวเห็นไหมอ่านว่าขัวนะครับไม้กัวอันนี้ไม้กัวอ่านว่าขัวนะครับ อันใส่ อันตัวกะไปแล้วครับมาตัวกะนะครับมา อ่าใส่ตัวกะไปมันอ่าได้เสียงเอกเห็นไหม ขวก <laughs> มันขวกนะครับมา อ่าทีนี้มันบอกควักด้วยนะครับมันบอกควักด้วยนะครับเห็นไหมมันบอกควักด้วยนะครับมามันบอกควักด้วยนะครับ อันบอกควักด้วยเขาก็อันอันเปิ้นบอกว่าไอ้หลักการภาษาล้านนานั่นแหละเมื่อเมื่อมีตัวสะกดเรียบร้อยอย่างนี้นะแม่แม่ ขวกเนี่ยแม่ขวกเนี่ยอันเปิ้นบอกว่าขวก ขวกเสียงเอกนะครับมาเมื่อมีตัวสะกดแล้วเปิ้นบอกว่าลบ ไม้ อ่าลบไม้กะไอ้ไอ้ไม้กงนี่ออกไปนะครับไม้กงนี่ครับอ่า ลบไม้กงนี่ออกไปนะครับ ลบไม้กงนี่ก็ได้นะแม่ได้ขวกแล้วเห็นไหม ทีนี้จะให้มันเป็นขวักได้แล้วนะครับมา จะให้มันเป็นขวักได้แล้วนะครับมาเปิ้นใส่เขาจะให้มันกดเสียงให้มันเป็นขวักนะไปใส่ไม้ไม้ซัดเข้าไปอย่างนี้นะก็เห็นไหม เห็นไหมได้เลยเห็นไหมได้เลยไหมอ่าท่านอย่าไปเข้าจิตเข้าจิตอ่าเข้า เข้าใจว่าไอ้ขัวเนี่ยมันใจไอ้ไม้ซัดกับไอ้ไอ้ไอ้ตัววะมาเขียนเป็นขัวไม่กัวไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับอ่าหลักการตามที่ผมอธิบายไปตั้งต้นนะก็ไล่มาตามลำดับแล้วก็มาอ่านจะได้ควักแล้วเห็นไหมควักอ่าอันนี้อ่านว่าควักแล้วได้เสียงจัตวาเห็นไหมอ่าใจไม่กลัวนะครับอ่าท่านอย่าไปเข้าใจผิดว่า ไอ้ไอ้ควักตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศนะไม่ใช่นะครับมาทำหน้าที่ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นเลขแปดนะครับมาไม้ใจคู่นะครับมาควักนะฮะได้ไหม อันนี้ควักตัวที่หนึ่งนะครับได้นะครับมาอันตัวที่สองเขาใช้ อ่าเขาใช้ตัวไม้กัวนะครับไม้กัวนะครับ อ่านี่เห็นไหม ใจไม่กลัวเนี่ยมาใจไม่กลัวอ่าใจไม่กลัวมันก็ ขัวนะครับมาขัวเสียงจัตวานะขัวแล้วนะครับขัวแล้วนะครับ ขวแล้วนะครับใส่ตัวกาเข้าไปนะครับใส่ตัวกาเข้าไปขวักเลยเห็นไหม <laughs> ได้เลยเห็นไหมได้ง่ายครับอันนี้นี่ง่ายนะครับไม่กลัวนะครับไม่กลัวก็ขวักเลยเห็นไหมขวักเลยนะครับเปิ้นบอกว่าเมื่อมีตัวสะกดเรียบร้อยแล้วตัดไม้โกงนี่ออกไปนะครับอ่าเห็นไหมอ่ามันก็จะเหลือเต้าอี้ไหมอ่า มันก็จะเหลือเต้าอี้นะควักเห็นไหมควักเห็นไหมอันนี้ก็ควักอันนี้ก็ควักเห็นไหมอันนี้ควักควักเห็นไหม <laughs> ได้เลยไหมง่ายก็ครับง่าย ไม่ยากนะครับอ่าอะไรไปพอนะตามหลักการที่ผมโอ้มาเนี่ยนะครับเห็นไหม ตามหลักการภาษาล้านนาก็ที่ผมโอ้อธิบายมาเนี่ยเห็นไหมเป็นอย่างนี้นะครับอ่า ไม่ยากนะครับ แต่มันยังยากตอนที่ว่าเราจะไปขยายความให้คนอื่นได้หู้ได้หันตัวนี่ก็มันยากตอนนี้แล้วครับภาษาล้านนาของเราเป็นภาษาที่มันตายแล้วนะครับ คนมันหูน้อยนะครับเราจะต้องใช้ภาษาอื่นๆนะมาเทียบเคียงเขียนไปนะครับ ก็ภาษาที่มันใกล้เคียงที่สุดภาษาล้านนาเนี่ยมันก็คือภาษาไทยนะครับภาษาไทยนะมันเกิดมาจากที่เดียวกันนะครับอ่า ของป้อขุนรามคำแหงที่เดียวกันนี่นะครับอ่าผมเองเนี่ยผมได้ใช้หลักการของ สภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิ้นตกลงกันไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับมาเปิ้นตกลงกันไว้ว่านะครับ การที่จะเอาภาษาไทยมา สะกดเขียนหรือปริวรรตเป็นภาษาล้านนาเนี่ยก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับอย่างเช่นแบบที่หนึ่งนะครับ เปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับเราบอกโอ้ถึงนะนะครับเรามัน เราไม่ได้ใจหามาโอ้ถึงแบบสองนะครับแบบที่สองนั่นคือ อ่ายืมมาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเมื่อเป็นอักษรล้านนาตำบลพุ่นนะครับแล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับผสมผสานกันไปนะครับ บางทีไม้หรือสระของไทยของล้านนาเนี่ยมันบัดตรงบัดตัดกันมันมาเหมือนกันนะครับ ก็ฮือบูรณะคำศัพท์เมื่อไปเป็นภาษาไทยได้นะครับแบบภาษาไทยนะครับ แต่มันอย่างว่านะครับเวลาการอ่านนั่นมันท่านจะนึกว่าไอ้ ไอ้ไอ้คำเหล่านั้นเป็นภาษาล้านนานะครับหน้าตามันแบบไทยๆไม่ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม ท่านเห็นตัวนี้เป็นขอไข่นะครับท่านจะนึกนึกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวขะนะครับอืมต้องอย่างอ่านอ่านเนี่ยนะคนทั่วไปว่าสามารถเข้ามาอ่านได้นะครับมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อ่าเรามาดูก่อนนะครับแบบที่สามเนี่ยนะเราค่อยว่ากันแหมกำนะครับเอา เอาตัว ขะอ่าตัวคอขวดเนี่ยมาเทียบเป็นตัวขะนะครับเห็นไหมทางบนเนี่ยไหมตัววะนะครับตัววะกับวะแหวนนะครับไม้ อันตัวกะเห็นไหมตัวกะก็กอไก่นะครับอ่าไม้ซัดนี่มัน อ่าไม้ซัดนี่มันแทนไม้แต่คูแล้วก็อ่าไม้แต่คูนะครับไม้แต่คูนะครับอืมไม้แต่คูนะครับอืมไม้แต่คู อ่า อ่ามันก็ต้องเขียนอย่างนี้นะ อ่าไม้แต่คูนะครับอืม ควักนะครับแม่แม่ควักอ่า มันเขียนอย่างนี้มันก็อ่านยากหน่อยนะครับเขาก็ปริวัติให้หน่อยนะครับอืมปริวัติให้หน่อยนะครับมาเพราะว่า มันจะอ่านหน่อยเขาก็เอาไม้สั้นแล้วมันทันเอ่ออ่าเยอะมันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับมาอ่าเอาเอาเลขแปดมาไว้ข้างหลังนี่อ่าอ่าอ่า อันก็ถือว่าไม้สั้นนี่ทำหน้าที่เป็นเลขแปดนะครับแต่การเขียนเขาก็บูรณะคำศัพท์ลงไปหน่อยนะก็อ่าน ใส่ใส่ไม้พัดนี่เข้าไปนะครับมาให้มันควักนะครับมาให้มันอ่านได้ควักนะครับมามัน บ่ใส่มันก็อ่านควักอยู่ดีนะครับมาถ้าบ่ใส่ไม้สั้นเนี่ย ก็เอาใส่ให้มันงามงามหน่อยนะครับอ่านว่าควักนะครับมาอันตัวที่สองนะครับอันตัวที่สองตัวคะนะครับ ตัววะนะครับมาขอไข่นะครับกกกะนะครับมา ไม้กะนะครับอืม อ่าไม่ใช่ขอวอกะนะครับไม่ใช่อ่านว่าอ่านนะครับคนทั่วไปต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับไม่กัวนะครับมานี่มันมาจากไม่กัวก็อ่านว่าควักนะครับอืมเห็นไหม อันคนทั่วไปแบบสามารถเข้ามาอ่านได้นะครับอืมมันก็ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับเห็นไหมก็ อืมคนทั่วไปนี่คือไปอ่านใน ภาษาปริวรรตแบบที่สามปุ้นนะครับเห็นไหมอ่าหลักการของภาษาปริวรรตแบบที่สามนั้นอ่าเปิ้นบอกไว้ว่าฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตำบลว่าเปิ้นว่ามันจะได้เอาภาษาไทย สะกดเขียนไปอย่างนั้นนะควักนะครับมาควักอ่า เขาได้ยินเสียงว่าควักแล้วนะครับ อ่าเอาภาษาไทยเขียนแล้วนะอันเนี้ยภาษาไทยอ่านว่าควักนะครับแม่แม่ ควักควักเสียงเอกนะครับเมื่อมันเป็นเสียงเอกแล้วเขาอย่างนี้มันเป็นเสียงจัตวาเขาก็ใส่ไม้จัตวาเข้าไปเนี่ยควักนะมันจะ ผิดเพี้ยนไอ้หลักการของภาษาไทยอย่างกระจ้างแล้วเอามาสนใจแล้วนะครับมาเอาเอาจะเอาตามเสียงภาษาล้านนานะครับมาอันเปิ้นห้องว่าปริวัตินะครับ การที่จะเขียนให้ได้นะปริวัติเปิ้นห้องว่าปริวัตินะอ่านตัวที่สองแล้วควักนะครับ อ่าอันนี้มันควักเห็นไหมอันนี้มันควักเจ้ามันควักยังไงก็ใส่ไม้จัตวาเข้าไปแล้วนะครับอ่า ควักเห็นไหมอันนี้ก็ควักเห็นไหมควักควักเห็นไหมได้แล้วควักนะครับอ่าได้ยินเสียงควักนะอันแบบที่สองนี่นะครับแบบที่สองนี่มันจะต้องคนที่เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้ลก็จะอ่านตามหลักภาษาล้านนานะครับอ่านว่าควักนะครับตัวที่สองอ่านว่าควักนะครับเห็นไหม เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่ขอวอกะนะครับไม่ใช่ อ่า ท่านจะต้องเฮียนฮู้ภาษาล้านนาว่า อ๋อ วิเคราะห์ไว้แล้วว่าอันนี้มันจากมาไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋ว ไม้กั๋วนะครับ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบเต้าอี้นะครับ มา ขวัก อันตั๋วแรกจากไม้กั๋วนะครับ หันก่อ ไม้กั๋ว เริ่มเฮาสะกดเขียนมาเรื่อยๆ ก็ประดับมาเรื่อยๆ นะ ต๋ามแนวทางตี้ผมหื้อไว้ต๋อนเบื้องต้นนะครับ หันก่อ อันขวักตั๋วตี้สองนี่มันใจ๊ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วนะครับ อันตั๋วหน้าใจ๊ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วกั๋วมันกู้กั๋นนะครับ เป๋นสระเสียงสั้นนะ ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วเป๋นสระเสียงยาวนะครับ กั๋วกั๋วนะครับ หันก่อ ท่านก็เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ ต๋ามหลักก๋านตี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ หลักก๋านก๋านเขียนของภาษาล้านนานะครับ หันก่อ ก็บางเตื้อท่านไปหันอย่างอี้มัน เอ้ย ขวักอย่างอี้ก็อี้ก็ขวัก อย่างอี้ก็ขวัก มัน มันแบบผิด อันใดมันผิดมันถูกอะ ท่านก็วิเคราะห์ไปเลยนะครับ ต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ